กระแต ศุภักษรโชว์แซบยาวกว่าอนาคตเราก็ขาของแม่นี่แหละ กระแต ศุภักษร ไชยมงคล คุณแม่ลูกสอง อวดหุ่นแซบในชุดบิกินี่สีเนื้อสุดปัง โชว์เรียวขายาวเวอร์ สุดปังมากแม่ กระแต ศุภักษร เริ่มต้นเข้าวงการจากการประกวดดัชชี่บอยแอนด์เกิร์ล 1999 ด้วยหน้าตาที่สวยหวาน แถมส่วนสูงถึง 173 เซนติเมตร จึงกลายเป็นนางแบบลงปกนิตยสารหลายต่อหลายเล่ม หลังจากนั้นก็มีผลงานการแสดงทั้งภาพยนตร์ และละครหลายต่อหลายเรื่อง นอกจากนี้เธอยังเป็นดารานักซิ่ง เคยเป็นนักแข่งรถสังกัดสิงห์เรซซิ่งสคูล แถมยังเคยคว้าแชมป์ในรุ่น Vios One Max Race Lady Cup อีกด้วย ด้านชีวิตส่วนตัว เธอแต่งงานกับหลุยอาทิตย์เรืองสมบูรณ์ สามีนักธุรกิจเมื่อปี 2558 ก่อนจะมีทายาทสืบสกุล2คนคือ น้องเจ้าขาลูกสาวคนโต และน้องเจ้าขุนลูกชายคนเล็ก ล่าสุดควงแขนกันทั้งครอบครัวไปเที่ยวทะเลเกาะกูด ก่อนจะโชว์แซบในชุดบิกินี่สีเนื้อ ขาวนวลเนียนออร่ากระจาย ขาเรียวยาว แบบยาวกว่าอนาคตเราก็ขาแม่กระแตนี่แหละ ว่าแล้วไปชมภาพกันพร้อมๆกันเลยค่ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากมุมข่าวค่ะ